เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกฎของการเกิดใหม่คือห้ามให้ใจกับสามีโดยคนที่เขียนกระท้อนทรงเครื่องตอนที่ สี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนจบแล้วนะทุกคนก็ ไม่มีเรื่องวุ่นวายแล้วแหละก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆกันมานะ ถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคนที่เขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ สี่สิบสี่ ความสุขนิจนิรันดร์ น้ำอุ่นดีมะ เสียงเป่าปากในน้ำคือคำตอบระวินเอนหลังซบอกแกร่งของอีธานอย่างสบายอารมณ์หลังเสร็จกิจกรรมว่าหวามหมาดๆระวินเหนื่อยแทบแย่ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไร ส่วนคนทำยังคงฟิตปังแรงดีไม่มีตก ดูสิไม่ทันไรมือสากๆนั่นก็เลื้อยไปทั่วหน้าอกเขาอีกแล้ว ระวินรู้สึกได้ถึงอะไรแข็งๆที่ทิ่มอยู่บริเวณก้นของตัวเอง ร่างเล็กหันขวับไปมองผู้เป็นสามีดวงตากลมโตหรี่มองเขาอย่างระแวดระวัง แต่ผู้เป็นสามีหาได้สะทกสะท้านไม่ เขาจับแก้มของภรรยาเอาไว้พลางบริฝีปากตะล่อมจูบอย่างอ้อยอิง ลิ้นร้อนลุกล้ำเข้าไปก่อสร้างตามไรฟัน รวินเอียงหน้ารับองศาจูบอย่างถนัดถนี ก่อนเขาจะตอบโต้อย่างไม่ยอมแพ้ แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันนัวเนียทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ เอ็น ซี นะ ที่ผ่านมาถึงแม้จะมีอะไรกันบ่อยครั้งแต่ด้วยเวลาและอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่พร้อมก็เลยคุมมาตลอด แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นอีกแล้ว ทั้งรวินและอีธาน พร้อมจะต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มมาในครอบครัวด้วยความยินดี พ่อกับแม่อยากเจอหน้าหนูจะแย่แล้วลูก หลังจากวันนั้นผ่านไปอีกสองสามวันอีธานก็ต้องห่างจากภรรยาไปทำงานที่ต่างจังหวัดเป็นเวลาเกือบเดือน อัลฟาตัวสูงต้องจากบ้านไปทำงานตั้งหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่จิตใจของรวินจะรู้สึกแห้งเหี่ยวเหมือนต้นไม้กลางทะเลทรายแบบนี้ อยากจะขอตามไปด้วยแต่ที่ที่อีธานจะไปคือที่ที่เล็กซ์กรุ๊ปต้องการจะทำฟาร์มใหม่ ก็เลยจะค่อนข้างกันดารและห่างไกลผู้คน อีธานก็เลยไม่เห็นด้วยที่รวินจะต้องไปลำบาก ซึ่งรวินก็เข้าใจความเป็นห่วงของอีธานและไม่ดื้อดึง ก็เลยต้องอยู่รอที่เมืองหลวงอย่างว่าง่าย และบางวันก็เข้าบริษัทไปจัดการธุระป่าปังแทนท่านประธานที่ไม่อยู่ ตอนนี้เรียกได้ว่าใครเห็นรวินก็ต้องหวั่นเกรง ไม่มีอีกแล้วสายตากระด้างกระเดื่องเพราะใครต่อใครก็รู้กันทั่วว่าทั้งท่านหญิงจูเลียและอีธานให้ความสำคัญกับโอเมก้าคนนี้มากขนาดไหน หากดูหมิ่นรวินก็เท่ากับหยามเกียรติจ่าฝูงของเล็กซ์กรุ๊ป ไม่มีใครบ้าระห่ำกล้าทำอย่างนั้นหรอก เพราะฉะนั้นรวินที่ได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนของอีธานในบางโอกาสก็เลยสามารถทำงานได้ง่าย แต่ละวันผ่านไปอย่างโหวงเหวงแม้จะคุยแบบ FaceTime กันทุกวัน แต่ก็ไม่อาจเทียบเท่าได้กับการที่อยู่ด้วยกันแบบตัวจริง รวินไม่คิดเลยว่าจะมีวันที่เขาคิดถึงอีธานขนาดที่ไปคลุกตัวนอนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของอีกฝ่าย เอาเสื้อยืดมารองนอนเอาเสื้อสูทมาคลุมตัวแล้วก็เอาเสื้อเชิ้ตมากอดเหมือนตุ๊กตา หากไม่ทำอย่างนี้ทั้งคืนนั้นมันก็จะกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ กลิ่นของอีธานทำให้รวินผ่อนคลายและหลับฝันดี แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะแอบรู้สึกว่ามันน่าอาย ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นความลับสุดยอด รู้กันแค่รวินกับรวินและรวิน แค่นี้เท่านั้น ทว่าแม้เมื่อคืนจะหลับสนิทดีแต่วันนี้รวินกลับรู้สึกไม่สดใสนัก รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองแปลกๆไปอย่างไรชอบกล พอถึงเวลาอาหารเช้ากลิ่นของโปรดที่ชอบกินกลับทำให้รู้สึกคลื่นเหียนจนแทบจะกลั้นอาเจียนไว้ไม่ไหว แอนนาและท่านหญิงเมื่อสังเกตเห็นอาการของสะใภ้พวกเธอก็พลันมองหน้ากันอย่างตกใจ จากนั้นมุมปากของพวกเธอก็ยกโค้งเป็นรอยยิ้มกว้าง
ท่าทางบ้านของเราคงไม่เหงาอีกแล้วนะคะท่านแม่ นั่นสินะ
น้ำเสียงของพวกเธอเต็มไปด้วยความยินดียิ่ง รวินกระพริบตาเปริบๆในคราวแรกโอเมก้าตัวเล็กเอียงศีรษะเล็กน้อยด้วยความไม่เข้าใจ แต่เมื่อล่วงรู้ หัวใจดวงน้อยๆก็เต้นโครมครามราวกับกลองมโหระทึก
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรารีบไปโรงพยาบาลกันดีกว่า
ทันทีที่ท่านหญิงเอ่ยประโยคนั้น รวินก็แทบจะหยุดหายใจ มือของเขาเย็นเฉียบแต่ใบหน้ากลับร้อนเผา สารพัดความคิดประเดประดังเข้าหากันเหมือนเกลียวคลื่น
ไปโรงพยาบาลทำไมครับ
ถึงจะคาดเดาคำตอบได้ แต่รวินก็อยากจะย้ำถามให้แน่ใจ แอนนาเดินเข้ามาจับมือของรวินไว้แน่น สายตาเปลี่ยนไปด้วยความเอ็นดู
แม่ว่า เราจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วล่ะจ้ะ
ท่านหญิงจูเลียก็พยักหน้า เห็นชัดเจนว่าความตื่นเต้นและความยินดีเปล่งประกายอยู่เต็มสองดวงตา เสียงหัวใจของรวินเต้นดังสนั่นในหู เขาก้มลงจับที่หน้าท้องของตัวเองแผ่วเบา พลางยิ้มกว้าง อาจจะเป็นข่าวดีมากจริงๆก็ได้ หลังอาหารเช้ารวินรีบไปโรงพยาบาลพร้อมกับแอนนาและท่านหญิงระหว่างทางในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและกังวลปะปนกันไปหมด มือที่กุมกันแน่นนั้นมักจะแอบสั่นเล็กน้อย สายตาเหม่อมองออกนอกหน้าต่างในหัวกลับมีแต่ภาพของอีธาน ถ้าเกิดว่าใช่จริงๆอีธานกลับมาคราวนี้คงได้เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้ตั้งตัวไม่ทันแน่ เมื่อถึงโรงพยาบาล รวินถูกนำเข้าห้องตรวจในทันที การตรวจสอบทุกอย่างไปไปอย่างรวดเร็วไม่นานก็รู้ผล ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หูดับมันเป็นอาการเช่นนี้เองเหรอ ทันทีที่คุณหมอพูดประโยคนี้จบหูของรวินก็วิง และก็ไม่รู้ว่าต่อมาคุณหมอพูดอะไรอีกบ้าง เขาได้แต่นั่งนิ่ง ชาตินี้ที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้ท้องหวาดกลัวและกังวลมาตลอดแต่เมื่อมีสิ่งมหัศจรรย์แห่งชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วนั้น มันเป็นความสุขที่ไม่สามารถใช้คำคำไหนมาบรรยายได้เลยจริงๆเมื่อออกมาจากห้องตรวจพอเห็นสีหน้าของรวินทั้งแอนนาและท่านหญิงจูเลียก็คาดเดาผลลัพธ์ได้ล่วงหน้า แอนนาโผล่เข้ากอดรวินแน่น ท่านหญิงจูเลียก็เข้ามาร่วมวงด้วยพวกเขาหัวเราะและหลั่งน้ำตาแห่งความยินดีไปพร้อมๆกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเขากำลังจะได้เป็นแม่คนแล้วรวินอยากจะบอกเรื่องนี้กับอีธานต่อหน้าเพราะฉะนั้นหลังจากรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็ไม่ได้บอกกับสามีเลยทันทีรวินทำตัวเป็นปกติทุกครั้งที่คุยกับอีธาน เฝ้ารอจนกระทั่งห้าวันให้หลัง วันที่อีธานกลับมาถึงบ้าน อีธานเดินเข้ามาด้วยท่าทีเหนื่อยล้าเล็กน้อยจากการเดินทางไกล ทันทีที่เห็นรวินเขาก็ยิ้มอ่อนโยนให้อย่างเคยรวินเดินเข้าไปกอดอีธานบอกอีกฝ่ายให้ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาทานอาหารเย็นด้วยกัน ซึ่งสามีก็ทำตามอย่างว่าง่าย ตั้งแต่วันที่กลับมาจากโรงพยาบาลรวินก็ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจทุกวัน วันไหนไม่ได้ตรวจว่ายังท้องอยู่ วันนั้นก็จะรู้สึกไม่สบายใจไปทั้งวันรวินยื่นกล่องของขวัญไปตรงหน้าของอีธาน หลังจากที่พวกเขาร่วมรับประทานอาหารไปด้วยกันได้สักพักหนึ่ง ทันทีที่อัลฟาหนุ่มเปิดกล่องออกดู เสียงในห้องก็เงียบสนิทลงทันใด อีธานนิ่งงันไปพักใหญ่ๆ ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเขาสะท้อนความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ทั้งตกตะลึง ตกใจ ดีใจ กังวล หวาดกลัว และมีความสุข ไร้คำพูดใดออกมาจากปากของอัลฟาหนุ่ม เขาทำเพียงคว้าตัวของภรรยาไปกอดไว้ซะแนบแน่นยิ่งกว่ากอดครั้งไหนๆแอนนาและท่านหญิงที่เห็นภาพอย่างนั้นก็ยังอดน้ำตาซึมไม่ได้ หลังจากที่พวกเขาผ่านเรื่องเลวร้ายมามากมาย ในที่สุดความสุขอันประเมินค่าไม่ได้ก็จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว อดีตที่ผิดพลาดเป็นครูสอนประสบการณ์อันใหญ่หลวงเพื่อที่ในอนาคตจะไม่ซ้ำรอยเดิมอีก คนทุกคนที่นี่ล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าว่าเด็กน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกคนนี้จะต้องได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด จะไม่มีความเกลียดชังและแข่งแย่งชิงดีกับสายเลือดเดียวกัน และจะเป็นเด็กที่เติบโตมาอย่างเพียบพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ทว่าตอนนี้รวินรับรู้ได้ว่าหัวไหล่ของตัวเองกำลังเปียก นั่นจึงทำให้คนท้องอ่อนที่จิตใจเริ่มอ่อนไหวเบะปากคว่ำพลันร้องไห้โยเยออกมาทั้งๆที่ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า ยังไงก็จะไม่ร้องไห้เด็ดขาด แต่เพราะอีธานแท้ๆเลยทำให้ความตั้งใจของรวินพังคลืน สองสามีภรรยากอดกันร้องไห้อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งท่านหญิงจูเลียต้องลุกขึ้นมาปลอบรวินยังคงสะอื้นน้อยๆแต่อีธานนั้นทำหน้านิ่งราวกับว่าเมื่อครู่ไม่ได้มีน้ำตาสักหยด แต่ทั้งดวงตาและปากของอีธานกลับมีรอยยิ้มไม่หุบ ยามที่กลับขึ้นห้องนอนอัลฟาหนุ่มแทบจะอุ้มภรรยาของตัวเองไม่ให้เท้าแตะพื้นอยู่แล้ว หากไม่โดนตีเข้าที่ต้นแขนเป็นการปรามซะก่อน รุ่งเช้าข่าวที่ว่านายท่านน้อยกำลังตั้งครรภ์คงแพร่สะพัดไปทางเล็กซ์กรุ๊ปรวินจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะรอต้อนรับบรรดาคนที่จะมาหาเพื่อร่วมแสดงความยินดี ทั้งคนที่เคยเหม็นขี้หน้าเขาก็คงมาด้วยแบบไม่เต็มใจนัก แต่ทำยังไงได้ หากไม่มาก็เท่ากับไม่ให้เกียรติผู้นำตระกูลคนปัจจุบันนะสิ ถึงแม้ว่ารวินจะขี้เกียจต้อนรับพวกเขาก็ยังต้องปั้นหน้ายิ้มเลย ในราตรีนี้รวินเลยต้องเก็บแรงเอาไว้ด้วยการนอนพักผ่อนให้มากๆโอเมก้าท้องอ่อนสอดตัวใต้ผ้าห่ม ก่อนจะขยับดุกดิกเข้าไปชิดใกล้กลิ่นฟีโรโมนที่คุ้นเคย ในวันนี้รวินได้กอดอีธานตัวเป็นๆแล้ว เป็นความรู้สึกที่ฟินกว่าการไปคลุกตัวนอนบนกองเสื้อผ้าเป็นไหนๆทว่าวันนี้รวินนอนไม่หลับอีธานเองก็เช่นกัน ในความมืดดวงตาสองคู่จ้องมองกันอยู่อย่างนั้นปลายผมของรวินถูกอัลฟาหนุ่มเกลี่ยเล่นไปมาอย่างเพลินมือ ก่อนที่เขาจะจูบหน้าผากของรวินอย่างที่ชอบทำเป็นประจำ หากแต่คราวนี้ อีธานก้มลงไปจูบที่ท้องของรวินด้วย เสียงทุ้มเอ่ย รามิว ไม่สิ พี่ควรจะต้องถามตั้งนานแล้วว่า เธอชื่ออะไรกันแน่ รวินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ
เออ ครับ
ตั้งแต่ที่รามิวจมน้ำไปคราวนั้นใช่หรือเปล่า อีธานยังคงพูดต่อ รวินเม้มริมฝีปากก่อนที่จะค่อยๆพยักหน้า อืม ในใจของเขาเกิดความกลัวขึ้นมาจึงถามไม่เต็มเสียง
รู้มานานแล้วหรือยังครับ
พอสังเกตหน้าตั้งแต่ตอนนั้น และยิ่งมั่นใจขึ้นเรื่อยๆว่าเธอไม่ใช่รามิว ก็ตอนที่เธอทำให้พี่ ตกหลุมรักจนโงหัวไม่ขึ้น ความกังวลใจที่มีสลายหายไปในพริบตากับประโยคหยอกล้อหน้าตาย
อย่าเล่นอย่างนี้สิครับ
โอเมก้าทำตัวเหมือนแมวขู่ รวินสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ครั้งหนึ่ง เขาจ้องตาของสามี เห็นอะไรบางอย่างในแววตานั้นก็รู้ได้ว่าเมื่อครู่อีธานไม่ได้พูดเล่น อีกฝ่ายคงกำลังสงสัยจริงๆเพียงแต่เรื่องเหนือธรรมชาติเช่นนี้ คงไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ
ถ้าพูดออกไปแล้ว พี่อีธานจะเชื่อเราไหม
เมื่ออีธานพยักหน้าความรู้สึกหนักอึ้งในใจของรวินจึงค่อยๆบรรเทาลงเขาคลายลมหายใจยาวและจึงเล่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวเองให้สามีฟังอย่างหมดเปลือก เพียงแต่ไม่ได้พูดออกไปว่านี่คือโลกในนิยายที่ตนอ่าน และกลบเกลื่อนไปว่าที่นี่คือโลกต่างมิติแห่งหนึ่ง ตัวเขาก็เป็นเพียงคนที่มาจากมิติอื่น อีธานน่ะอึ้งไปพักใหญ่ๆเลยแต่สุดท้ายแล้วอัลฟาหนุ่มก็คว้าตัวรวินเข้าไปกอดเอาไว้ แม้ในใจจะไม่อยากจะเชื่อว่ามีเรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นมาบนโลกจริงๆ เขาเพียงแค่สงสัยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเท่านั้น จึงแค่หยอกล้อออกไป แต่ภรรยาของเขาไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องโกหก แต่ถึงแม้จะโกหกก็ไม่เป็นไรอีธานพร้อมจะเชื่อทุกอย่างที่ร่างเล็กพูดออกมาอยู่แล้ว เขารักรามิล ไม่สิเขารักรวิน ต่อให้อีกฝ่ายอยู่ในร่างของยักษ์ตาเดียวหรือปีศาจเก้าหาง เขาก็ยังจะรัก อัลฟาหนุ่มตบหลังของภรรยาเบาๆเหมือนกล่อมเด็ก รวิน เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกชื่อจริงๆของคนรัก คนที่เขาแสนหวงแหนและสาบานว่าจะทนุถนอมยิ่งกว่าชีวิต พี่รักรวิน เสียงทุ้มเอ่ยกับภรรยา รักมากที่สุด คำรักที่อีธานพูดไม่บ่อยนักแต่เมื่อพูดแล้วกลับซึมลึกเข้าไปในจิตใจของคนฟังไม่รู้ลืม รวินเองก็ยิ้มกว้างก่อนจะทิ้งตัวลงในอ้อมกอดของสามี อืม รวินก็รักอีธานไม่แพ้กัน ร่างเล็กพูดคำว่ารักซ้ำๆจนริมฝีปากถูกปิดด้วยการจูบ ราตรีนี้ยังอีกยาวนานนะ ชีวิตนี้ก็เช่นกัน เรื่องราวที่ผ่านมาไม่ได้นำพาไปสู่จุดจบหากแต่เป็นเพียงบทนำของเรื่องราวชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นของรวินและอีธาน จึงอยากฝากข้อความเอาไว้ย้ำเตือนกับตัวเราในอนาคตอันแสนไกล จากรวินถึงอีธาน ขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เราสองคนมาเจอกัน จากอีธานถึงรวิน ขอบคุณที่เกิดมาเพื่อทำให้รู้ว่าชีวิตนี้มีไว้เพื่อใคร สัญญาว่าจะรักตลอดไป ไร้สิ้นนิรันดร์กาล เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับนิยายเรื่องกฎของการเกิดใหม่คือห้ามให้ใจกับสามีโดยคนที่เขียนกระท้อนทรงเครื่องนะครับ ก็จบแล้ว ไม่มีตอนพิเศษนะ แต่ใน E - Book อาจจะมีนะลองไปหากันดูนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกระท้อนทรงเครื่องด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด